เขากลับมาอีกครั้งกับทีมล่าซอมบี้สุดอลหม่าน Yet Another Zombie Survival และในวันนี้เราก็จะเล่นเป็นตัวแท้งกัน ซึ่ง Leader Perk ของตัวแท้งก็คือเพิ่มเลือดเพิ่มขึ้นอีกถึง 300% ยังไงเล่า ความสามารถหลักของตัวแท้งก็คือ มีเลือดเยอะแล้วก็มีปืนลูกซอง สุดเท่อย่างนี้ยังไงเล่ายิงเข้าไปนี่ ทีเดียวเป็นยังไง ตายดิ ซึ่งปืนลูกซองค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็โหดมากๆเลยนะ ในรอบนี้เราอาจจะเพิ่มความยากเพิ่มขึ้นโดยการที่เราจะ up skill ของแท้งเองให้เต็มก่อนเราค่อยไปเอาเพื่อนทีหลังนะ เอาเราจะ up เป็นนี่เลย ฟันเลื่อยรอบตัวก่อนเลย มันจะมีประโยชน์มากๆทำให้ซอมบี้ตัวอื่นไม่สามารถเข้ามาถึงตัวเราได้ง่ายๆยังไงล่ะ เชิญด้านหน้าเข้าไปเลยแต่แท้งเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ยิงค่อนข้างช้าแล้วก็เปลี่ยนกระสุนค่อนข้างช้านะ เพราะงั้นเราจะต้อง กะระยะให้ดีๆ เราก็จะอัพปืนก่อนเลยรัวๆตอนนี้ ว่า damage ของเราเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้ามีฟันเรื่อยมาเราก็จะเอาฟันเรื่อยก่อน แต่ถ้าเรื่อยไม่มาเราก็จะอัพปืนก่อนนะ เพราะว่าปืนขั้นต่อไปของเราเนี่ย มันจะกระจายเยอะกว่านี้อีกยังไงล่ะ มาเข้ามาให้หมดเลย เฮ้ตอนนี้ฉันมีเรื่อยถึง2อัน เป็นยังไงล่ะพวกแก เรื่อยอันที่3มาแล้ว มาเข้ามาได้เลย แล้วก็อัพปืนขั้นที่3ไปเราขึ้นไปเอากล่องเขียวก่อนตอนนี้กล่องเขียวมาก่อนแล้วนะ ฟันเลื่อยโอ้โห ฟันเลื่อยมันมีช่องว่างเยอะอยู่นะ เราจะเอา level up ก่อน up เป็นฟันเลื่อยอันที่4ออกมายังไงล่ะ เอาละ มาลองดูกันว่าเราจะสามารถพอจะยืนค้ำได้หรือยังนะ รู้สึกเหมือนว่าก็พอยืนได้อยู่นะ ถ้ามันยังไม่มีตัววิ่งมาเพราะว่าถ้าตัววิ่งมามันก็จะ วิ่งได้เร็วจนทะลุ ฟันพวกนี้เข้ามาได้นะ ฟันเลื่อยเลเวลเต็มแล้วที่เลเวล5ปั่นไปเลยนี่ไงล่ะ ปั่น skill รอบตัวไปเป็น skill ที่ดีมากๆเลย เราต่อไปเราก็ต้อง up เป็นปืนให้เต็มบ้าง มาเราค่อยๆเดินเดินช้าๆค่อยๆเดินไป ไปเก็บกล่องเหลืองกันก่อน โอเค เอาละยิงกันไปรัวๆไปเลยเฮ้ยตัววิ่งเร็วเริ่มมาแล้ว กล่องเหลืองเราอยากจะได้เป็น skill ดีหรือว่า damage ดี มาเป็น damage ดีกว่าเพราะว่า damage ส่วนมากมาจากปืนของเรานะตัวนี้ ที่ skill cooldown ของเราก็ไม่ค่อยจะมี skill อะไรเป็นพิเศษซะด้วยสิ มาแล้วได้เป็นปืนเลเวล2แล้วเป็นปืนนี่ยังไงล่ะ ลูกซองแบบปั๊มยิงกระจาย5นัดแล้วก็เร็วขึ้น แต่ว่ามันจะยิงทีละ2นัดแล้วก็ชักนะ เพราะงั้นเราจะต้องคอยหลบให้ดีด้วย เรารีบ up ขึ้นไปเพื่อจะไปเอาปืนเลเวล3ของเราดีกว่า ปืนเลเวล3ของตัวแท้งนี่ก็จะมีเป็นปืนระเบิดอันนึงกับปืนกลอันนึงนะ ซึ่งบอกเลยว่าปืนแต่ละกระบอกนี่ก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกัน ถ้าอยากเล่นตัวเป็นทีมก็แนะนำให้เอาเป็นปืนระเบิดเพราะว่าปืนระเบิดเนี่ย damage จะค่อนข้างแรงแต่ว่า จะเล่นตัวเดียว ก็ต้องเอาเป็นปืนกล แต่ตอนนี้ เราต้องเก็บเลเวลก่อน เพื่อที่จะปลดล็อกปืนกล มา เข้ามาอย่างนี้แหละ ต้องอย่างนี้ ซอมบี้เยอะมันต้องฆ่าล้างโคตรซอมบี้ไปเลย เข้ามาให้หมดเลยพวกแกน่ะ และนี่คือปืนกลจะทำให้เรายิงเร็วขึ้นส่วนนี้ก็เป็น mini launcher นะ เราจะเป็น minigun เรายิงไม่เอา rocket launcher เพราะเราอยู่คนเดียวไงล่ะเราต้องเน้นยิงเร็วไว้ก่อน นี่ป่าเถื่อนกันสุดๆไปเลย บอกเลยว่าถึงอยู่ตัวเดียวก็ damage สุดยอดได้นะ มากล่องเหลือง รอบนี้เราจะเอาเป็นไม่ค่อยมีอะไรที่เราอยากได้เลย reroll ไปหนึ่งทีดิ เอา speed ก่อนเลย10เพราะว่าแทงเนี่ยจะค่อนข้างเดินช้านิดนึงนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วแทงจะค่อนข้างเดินอืดอาดเลยทีเดียว ยิงเข้าไปเป็นไงล่ะ เจอปืนกลเข้าไปเป็นยังไง ไม่มีตัวไหนที่สามารถเข้ามาใกล้ในระยะของเราได้เลยทีเดียว เรามีทั้ง saw blade ที่หมุนอยู่รอบตัว แล้วเรายังมีปืนกลที่ยิงรัวๆขนาดนี้ยังไงล่ะ ดีมันดีมากๆเลยตรงที่ saw blade นี่มันไม่มี delay นะ มันหมุนตลอดเวลาไงล่ะ ตัววิ่งเร็วเข้ามาเราก็ยังพอจะสู้ได้ถึงแม้ปืนกลเราจะมีการชักบ้างก็เถอะ ใช่ไหมเพราะปืนมันต้องมีการร้อนบ้างแหละ โอ้โหโอ้โหเริ่มเยอะ เริ่มเยอะกล่องเขียวมาแล้ว เราต้องทะลวงไปก่อน เราต้องทะลวงมันออกไป โอเค ทำได้ดีมาก เอาละเราได้ปืนเลเวลสุดท้ายมาแล้ว แล้วก็เราจะ เอา level up อีกหนึ่งขั้น เราจะเป็นระเบิด nuke Bombing Strike เราจะทิ้งระเบิดลงมาจากฟ้าได้และนี่คือ skill พิเศษประจำคลาสยังไงล่ะ อย่างนี้แหละเนี่ยเราจะทิ้ง nuke ลงมาจากฟ้าอย่างเงี้ยนะ ยิ่งเรา up level สูงมันก็ยิ่งจะทิ้งลงมาเยอะยังไงล่ะ นี่คือ skill พิเศษประจำคลาสของแท้ง โอ้ รู้สึกว่าตัวเดียวจะเริ่มไม่ไหวแล้วสินะ หมด damage เราเริ่มจะยิงไม่ทันแล้ว เราน่าจะต้องเอาตัวอื่นมาบ้างเอาเพิ่ม weapon reload เข้าไปก่อน อีก 10% โอ้เราเปลี่ยนกระสุนค่อนข้างนานนะ เราเป็น bombing strike ต่อเหมือนเดิม โอเค เรายังทำได้ดีอยู่ โอเคยังทำได้ดี อดทนได้ดีมากเลยเจ้าแทง ตอนนี้เพิ่งจะผ่านไปแค่5 นาทีนะ มันยังวัดผลอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเราจะทำให้ดีที่สุด Bombing Strike ต่อ ระเบิดจากฟ้าลงมาเลย ต่อไปต่อไประเบิดจากฟ้าขั้นที่4ไปแล้ว เป็นไงล่ะพวกแกแทบจะเข้าถึงตัวฉันไม่ได้เลยสิ นี่ขนาดฉันมาแค่คนเดียวนะ ว้าว นี่มันตัวแท้งสุดโหดเลยนี่วะ เป็นยังไงล่ะ บอกเลยว่าตอนนี้ฉันค่อนข้างจะป่าเถื่อนเลยทีเดียว บอสมาบอสมา บอสมาบอสมาโอ้โห ตัวคนเดียวเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วทุกคน ผมว่าถึงเวลาที่เราน่าจะต้อง เอาผู้ช่วยมาเพิ่มสักหนึ่งคนแล้วล่ะ เราจะเอามาแค่หนึ่งคนก่อนนะ เราจะเอาเป็นใครดี ผมว่าทุกคนคงอยากจะดูเจ้าโกสใช่ไหม แน่นอนผมก็จะเลือกมาให้ยังไงล่ะ เจ้าโกสเนี่ยเป็นตัวละครประเภทระยะประชิดนะ มันจะฟันในระยะประชิดเท่านั้น ซึ่งข้อดีของเจ้าโกสก็คือ มันจะคอยจัดการตัวที่หลุดเข้ามาในวงล้อมของเรายังไงล่ะ เป็นการ combo ที่สุดยอดใช่ไหมล่ะ สำหรับตัวที่อยู่ไกลก็ให้เจ้าแทงยิงไป ตัวที่อยู่ใกล้ก็ให้เจ้าโกสยิงไปไงล่ะ ใช้คำว่ายิงไม่ได้สินะโอ้มันถือดาบคาตานะน่ะ กล่องเหลืองมาแล้วก็ไปเอากล่องเหลืองแป๊บหนึ่ง เอาละกล่องเหลืองรอบนี้เราจะเอาเป็น อัตราการยิงเพิ่มขึ้นแล้วกันนะ ยิ่งจะได้ยิงเด้งเร็วๆขึ้นยังไงเรา เราก็นำยิงมันเข้าไปเลยพักพวก เพราะเราสุดโหดอยู่แล้วนะ เพชรโอ้ยโดนเลือดไปนิดนึง เราเป็น ดาบอย่างเดียวก่อนแล้วกันเพราะว่า เราจะได้เอาไว้ฟันตัวที่มันหลุดเข้ามาในวงล้อมของเราก่อน แน่นอนว่าเราจะทำเหมือนเดิมเราจะไม่อัปเกรดขั้นที่3ให้ทุกคนดู เพราะว่าขั้นที่3นั้นเราจะเอาไปให้ทุกคนดู ใน part ที่ตัวละครนั้นเป็นหัวหน้ายังไงเรา เอาระกระนำยิงเข้าไป ผมคิดว่าเราน่าจะยังทนไหวได้อยู่นะ เราก็จะทำเหมือนเดิมก็คือเราจะเอาที่ level up ก่อน มา เอา level up ก่อนเท่านั้นเราก็จะ up เป็น shuriken แล้วกัน จะทำให้สามารถปาดาวกระจายไปข้างหน้าได้3ดอกนะ อย่างนี้ยังไงล่ะนี่ ปาดาวกระจายได้3ดอก มา กล่องเหลืองกล่องเหลือง เอาเราได้กล่องเหลืองเพิ่มมาอีก1อัน ก็คิดว่าเราจะเอาเป็น skill cooldown กับ weapon reload ก็แล้วกันนะ ดาหน้ากันเข้ามาได้เลย ยังไงพวกแกก็เข้าไปถึงตัวฉันอยู่แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสแมลงบอสแมลง โอ้บอสแมลง แต่รู้สึกว่าถ้าให้เทียบการทำ damage เนี่ยเจ้าสวัสด ทำ damage ได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ก็มีข้อดีคนละแบบนะแทงก็ได้เลือดเยอะแล้วก็ได้แบบการยืนแบบนิ่งๆได้แบบ โอ้มี saw blade ปั่นรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ถึงต่อให้มีตัวไหนที่หลุดเข้ามาฉันก็ยังมี Ghost คอยฟันให้อยู่ดีนะ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวกันเลยทีเดียว ตอนนี้ต่อให้ผมยืนเฉยๆผมก็คงจะไม่มีอะไรทำอะไรผมได้ เฮ้ยบอสมา เราต้องไปดูก่อนว่าเป็นบอสอะไร โอ้เป็นบอสแรงจริงด้วย โอเคเราต้องรีบฆ่าก่อนเพราะว่าบอสแรงเนี่ย มันสามารถปล่อยลูกน้องออกมาได้ มันจะทำความลำบากของเราให้ค่อนข้างมากทีเดียว แล้วเราจะเป็นดาบขั้นที่2โอเคตอนนี้เป็นดาบโอ้ เราพลาดเข้าไปในวงล้อมระเบิดพิษซะแล้วสิ ฉันขอขึ้นไปเอากล่องเขียวก่อนนะ โอ้ เยอะแยะไปไหนกันไปหมดเนี่ย เราก็จะเหมือนเดิมก็คือ up level ก่อนซึ่งรอบนี้เราจะเอาเป็น ระเบิด trap บ้าง มันจะทำให้ เราวาง trap ไว้ที่พื้นแล้วก็พวกมันเดินไปเหยียบก็จะเจ็บตัวพวกมันเองกันยังไงล่ะ กล่องเหลืองก็มาแล้วเราต้องมีไปเอากล่องเหลืองกันก่อน กล่องเหลืองเราจะได้เป็นอะไรรอบนี้ เราเป็น skill cooldown กับ weapon reload แล้วกัน ไม่ค่อยโอ้โอ้ โกดฟันเลยโกดฟันมันโกดฟันมันโอเคโกดฟัน3ทีนะ เป็นยังไงล่ะ Ghost ของเราก็โหดใช่ไหมล่ะ ฮ่า ฮ่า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  เรียกว่าตอนนี้เราแทบจะเป็นมหาเทพแห่งโลกซอมบี้แล้ว จริงๆไม่มีอะไรจะทำอะไรเราได้แล้วล่ะ เอาฟันมันเข้าไปโอ้โหโอ้โห damage แรงอยู่เนี่ย ถึงจะเป็นตัวแท้งแต่ว่าเราก็โดน damage แรงอยู่นะ เพราะงั้นเราจะไปยืนประจันหน้ามันตรงๆไม่ได้เฮ้ยตัวยิงไกลเริ่มมาแล้ว อ๋อมันเข้านาทีที่10แล้วนี่เอง เอาละเก็บเลือดมาตอนนี้เลือดเต็มอีกครั้งหนึ่ง โอ้จะว่าไปเราไม่มีเลือดเด้งเลยนี่สำหรับเจ้าแท้งใช่ไหม แต่รอบที่แล้วนะสวัสดของเรามันยังมีเลือดเด้งบ้างมันก็เลยทำให้แบบเลือดของเราฟื้นฟูได้ตลอดเวลา โอ้รอบนี้เป็น บอสวิ่งซึ่งบอสวิ่งเนี่ยไม่ใช่เป็นอะไรที่น่ากลัวเลยทีเดียว ตัวที่กระจอกมากๆเลยสำหรับเราในตอนนี้ สำหรับผมแล้วบอสตัวที่ถือขวานกับบอสแมลงค่อนข้างจะโหดกว่าเยอะเลยนะ เอาละเอาละสู้กันต่อไปกล่องเขียวก็มาแล้วเราวิ่งไปเอากล่องเขียวกันสักครู่เหมือนเดิมเพราะว่าเลเวลเรายังไม่เต็มเราก็จะเอา เลเวลของเราให้เต็มก่อน ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะผ่านไปด้วยตัวละครแค่2ตัวเนี่ยนะ เอาเราจะบอสวิ่งมาอีกแล้ว บอสวิ่งเนี่ยมันหลบง่ายไงเรา โอ้ สองตัวก็เป็นอะไรที่ตึงๆเหมือนกันนะเอาจริง สองตัวก็ยังตึงๆอยู่แต่ก็ยังพอสู้ไหวเอาดาบมาก่อน อัพดาบขั้น2ให้เลเวลเต็มก่อนมารัวๆ level up ไหมไม่อัพอีก ไม่อัพไม่เป็นไรตอนนี้ดาบเต็มแล้วเพราะงั้นผมจะไม่อัพดาบขั้นต่อไปนะเพราะดาบขั้นต่อไปจะเป็นดาบขั้น3แล้วเอาไว้ทุกคนไปดูใน part ของที่โกสเป็นหัวหน้าแล้วกัน ว่าใน part นั้นโกสเนี่ยดาบขั้น3มันจะโหดขนาดไหนจะมี skill ใหม่อะไรเข้ามาบ้าง แต่ตอนนี้เราต้องวิ่งไปเก็บกล่องเหลืองก่อน เพราะว่าเรามีตัวละครแค่2ตัวกล่องเหลืองจะเป็นอะไรที่เราขาดไปไม่ได้เลยทีเดียว เราก็จะเอาเป็นเอ้ยนี่ไงขโมยเลือดกลับมา 3% ยังไงล่ะ การขโมยเลือดกลับมาได้ถึง 3% เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเรียกว่าเป็นอมตะได้เลยนะ เยอะยิ่งถ้าเราที่โดน damage น้อยๆอยู่แล้วด้วยนะ บอกเลยว่ามันโหดสุดๆมาเลยล่ะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าตอนนี้ Ghost ของผมฟันตลอดเวลาเลยเนี่ย รู้สึกว่าจะมีตัวหลุดเข้ามาในวงล้อมเราเยอะขึ้นนะโอ้ ระเบิดไปนิดนึงนิดนึง ก็ไม่เป็นไรเรายังไหวอยู่ มาเชิญเข้ามาได้เลย เอาเจ้าตัวยิงไกล มา พวกแกจะทำอะไรฉันได้ ฉันมันระดับมหาเทพแล้วนะกองเขียวมาแล้ว แต่นี่อันนี้เป็นหนึ่งใน skill ขั้น3นะแต่เราจะไม่บอกความสามารถมันหรอกเราจะเป็นคุณนายแดนหรือก็คือมีดปาดาวตกนั่นเอง เป็น skill หนึ่งของ Ghost ซึ่งเป็น คลาสนินจานะนี่ก็คืออีกหนึ่งคลาสของหนึ่งอันของคลาส3แต่เรายังไม่ให้ดู ซึ่งแน่นอนว่าพอรับ critical เต็มแล้วขั้นต่อไปเราก็ต้องปลดล็อกตัวละครตัวต่อไป แต่เนี่ยผมอาจจะเล่นแค่2ตัวนี่แหละ เราจะเพิ่มความตึงมือไปยังไงล่ะ อ๋อสบายมากแค่นี้นะ โอ้เริ่มโดน damage จากระยะไกลมากขึ้นเลยนะ นี่เราเพิ่มอัตราการฮิวเลือดก่อน ซึ่งต่อให้ไม่เก็บเลือดเลือดของเราก็จะเด้งอยู่ตลอดเวลา บอสแมลงตีบอสแมลงเข้าไป อย่าปล่อยให้มีโอกาสได้ปล่อยแมลงออกมา เห็นไหมว่าเราแค่เดินเฉยๆเราก็ได้เลือดยังไงล่ะ เราไม่จำเป็นต้อง เก็บเลือดตามพื้นก็ได้เราแค่เดินเดินเดินแล้วก็ฟันฟันฟันมันเข้าไป โอ้ไรอีก8 นาทีเราจะยืนหยัดไหวไหมกับตัวละครแค่2ตัว ผมจะพยายามหักห้ามใจเอาไว้ที่จะไม่เอาตัวละครตัวที่3ออกมาใช้นะ มันช่างเยอะจริงๆเลย โอ้โห ทีนี้น่ากลัวที่สุดคือตัวยิงไกลเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปในทุกครั้งนะ ตัวยิงไกลเนี่ยมันหลุดรอด damage ของเรามาได้ตลอดเวลาแบบนี้ไงล่ะ แล้วก็ไอ้พื้นพิษนี่ด้วยที่เราอย่าไปโดนมันจะดีที่สุดนะ เอาละกล่องเขียวมากล่องเหลืองมาแล้วเก็บกล่องเขียวก่อนเลย ยังไง skill ต้องแน่นก่อนนะถ้าเราจะอยากบวกได้ใน2ตัวเนี่ย เราจะต้องมีระเบิดเลเวลเต็ม เอาละ ระเบิดแถบเห็นไหมนี่คือระเบิดแถบตามพื้น damage ก็ค่อนข้างจะโหดอยู่นะ แล้วตอนนี้เราถึงกล่องเหลืองอีกอันหนึ่งแล้ว เอ้ยนั่นไงโดนระเบิดระยะไกลอีกแล้วเราจะเอาเป็น skill cooldown เพิ่มอีก 10% ไป โอ้แย่แล้วตอนนี้ รู้สึกว่า2ตัวอาจจะทำให้ผมอยู่รอดถึงช่วงนาทีสุดท้ายได้ไหม อาจจะไม่ถึงนะทุกคน แต่ดูตอนนี้เหลือถึง8นาที ใช่ไหมไม่ใช่8นาทีดิ6นาที พูดผิดนะ ยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปแล้วก็ฟันมันเข้าไปด้วย โอ้โห โอ้โห มันตึงจริงๆเอาราปตาคิดที่เข้าให้กับเจ้าโกดบ้าง โอ้ตอนนี้โกดของเราฟันเบามากเลย โกดของเรา damage แรงกว่านี้ก็จะเคลียร์บอสได้เร็วขึ้นนะ เราสามารถประชิดกับบอสแล้วก็ฟันเข้าไปได้เลยไงล่ะ มา อันนี้บอกเลยว่าเราไม่สามารถหยุดยืนอยู่เฉยๆได้เลยนะ และเราจะต้องเก็บเลเวลของเราไปเรื่อยๆด้วย บอกเลยว่ามันตึงมือมากๆตอนนี้ ใครจะหลุดเข้ามาก็จะโดนฟันใครที่อยู่วงนอกก็จะโดนยิง ฮ่าฮ่าเป็น combo ที่สมบูรณ์แบบสำหรับตัวละครแค่2ตัวยังไงล่ะ เอาละกล่องเหลืองมาเพิ่มอีกแล้ว เอาได้ไรได้ไร รอบนี้ดูเหมือนเราจะเอาเป็นไม่มีอะไรที่เราสนใจ อัตราการเดินเร็วก็ไม่สนใจตอนนี้ โอเคนี้ดีขึ้นมาหน่อยเอาเป็น skill cooldown กับ weapon reload มันก็จะช่วยให้เราฟันเร็วมากขึ้นไงล่ะ เราต้องชักดาบเข้าชักดาบออกจากฝักอยู่นะ เอาละเราก็จะเอา level up อีกเหมือนเดิม เอาเป็นคุณไอแดนสิ โอ้โหโว้โว้อีก5 นาทีสุดท้ายมา เจอโอ้โหโอ้โห โอ้บอสแมลงบอสแมลงบอสแมลง เริ่มตึงมือยิงไม่เข้าแล้ว เอายังไงดี ผมจะอดทนให้ถึงที่สุดผมจะไม่เอาตัวละครตัวที่3ออกมาใช้ เราต้องอดทน2ตัวก็ผ่านพ้นไม่ได้เพราะเราคือแทงยังไงเราคือแทงจอมโหด ผู้โกรธเกี้ยวซอมบี้ ใน part นี้เราเอา2ตัวใน part หน้าเราตัวเดียวไปเลยไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นเราคงจะโหดสุดๆไปเลย ดีไหมเป็นการ challenge ตัวเองเลยที่เกมไม่ต้องมา challenge ให้ ถ้าทุกคนต้องการแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ดูมาถึงตอนนี้แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ไว้ให้ด้วยนะ ยิงมันเข้าไป ดีมากเอาละกองเรือโอ้โห เฮ้ยผมว่า2ตัวนี่ค่อนข้างจะตึงนะ เลือดของเราลดลงบ่อยมากๆเลยแม้ว่าเราจะเล่นแทงแล้วก็ตาม แทงไม่ได้เป็น ตัวรับ damage นะแต่ว่าแทงเป็นตัวที่มีเลือดเยอะแค่นั้นเองโอ้ เอาละเราจะเอาเป็น max เลือดเพิ่มอีก150อันนี้เลือดเยอะมากเลือดเยอะมาก โอเคข่วนบอสเข้าไป ข่วนบอสเข้าไป เพิ่มเป็น shuriken level 5เฮ้ยมาฟันก่อนมาฟันก่อนหนึ่งที มาฟันก่อนหนึ่งที โอ้เยี่ยมโอ้เยี่ยม มันต้องอย่างนี้ลูกพี่โอ้โห โอ้โหบอกเลยว่าช่วงท้ายเราจะยืนอยู่หรือเปล่า พูดยากมากๆนะ ด้วยตัวละคร2ตัวกับช่วงท้ายแบบนี้ ที่มี damage วิ่งเข้ามาไม่รู้จักจบจากสิ้น เราต้องยิงใกล้ๆเลือดเอาไว้ ตอนนี้เราต้องยิงใกล้ๆเลือดเอาไว้ต้องหาเลือดยืน เอาละกล่องเขียวกล่องเขียว โอเคกล่องเขียวเราเรียกว่าเหมือนเดิมอีกเราจะเอาเป็นคุณนายแดน โอเคตอนนี้เลือดอยู่ตรงนี้เราจะยืนใกล้ๆเลือดเอาไว้ โอเคดีมากยิงเข้าไป ยิงมันเข้าไปเลย โอ้ย ยังพอทนได้ อัตราการหลบแล้วก็ความถึกของเรายังพอมีประโยชน์อยู่ โอเค บอสมา ซึ่งบอสตัวนี้ค่อนข้างจะถึกเลยทีเดียว พอเป็นบอส level late แล้ว โอเคปะ เราค่อยๆไต่ขึ้นไป ค่อยๆไต่ขึ้นไป โอเค เราได้กล่องมาแล้วรอบนี้เราจะเป็น weapon damage แล้วก็ reload เร็วขึ้น เอาคุณไอแดนให้เต็มก่อนเลย โอ้ เราเริ่มโดน damage เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถ้าอย่างนี้ชักจะไม่ดีแน่ๆยังไงไหวยังไงไหวยังไงให้ไหว ยืนให้มันอยู่ยืนให้มันไหว แม้ว่าไม่ไหวก็ต้องยืนให้มันไหว ใครได้สังเกตคุณไอแดนบ้างหรือเปล่าคุณไอแดนมันจะเป็น skill ปามีดรอบๆตัวนะ อย่างนี้ยังไงล่ะดูนะเนี่ยเห็นไหมมีดบินรอบๆตัว แล้วก็ up คีให้เต็มก่อน มา วันนี้อัตราคีของฉันฟันพวกแกทีเดียวก็แทบจะตัวขาดกันแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ยังไงเราเป็นไงบอส ต่อให้เป็นบอสฉันก็ไม่หวาดหวั่นเอาละ2 นาทีสุดท้าย เราจะต้องเดินให้เต็มที่ เดินเกมให้เต็มที่เราจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้เลย โอ้ตอนนี้บอสจะนำออกกันแล้ว โอเค เอาตาคีเพิ่มขึ้นมา โอ้โอ้ เริ่มไม่ไหวเริ่มไหวเริ่มตึงเริ่มตึงเริ่มตึง สองตัวดูก็ยังมีแววชนะอยู่นะโอ้ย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  โอ้ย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 ตับบอสตับ โอ้ยบอสตับสองตัวโอ้ยโดน damage อีกแล้ว ว่าเราอยู่กับที่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ เรามีโอกาสจะแพ้สูง ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้โอ้โหสาดเล่นมาขนาดนี้แล้ว มันเป็นช่วง late game แล้วจะมายอมแพ้อะไรกันตอนนี้เรา ไปเก็บกล่องเหลืองกล่องสุดท้ายกันก่อนแล้วกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหบอกเลยว่าแทบจะยืนไม่อยู่ ตอนนี้เอาความเร็วในการยิงเพิ่มขึ้นเลย ความเร็วในการยิงในการฟันขอเพิ่มขึ้นสุดๆไปเลย ตอนนี้อะไรก็ไม่สนแค่ยืนได้นาทีเดียวก็พอแล้ว โอ้ยขอยืนอีกนาทีเดียว โอเค ค่อนข้างจะตึงมือค่อนข้างจะตึงมือ ตอนนี้ต้องใช้สติค่อนข้างสูง เอาละเอาละเอาละเราน่าจะยังพอไหว โอเค สู้กันต่อไปสู้กันต่อไป เพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ย เอาละละละโอ้ยก็ไปเก็บกล่องไม่ได้เลย เอาเป็น critical เอาไปเก็บกล่องไม่ได้แล้วโอ้โห โอ้โหเกือบตาย โอเคไม่เป็นไรเราจะไม่เอาตัวละครเหมือนเดิม เราจะอัพ critical ครั้งสุดท้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนชนเกือบตาย โอ้ยเสี่ยงสุดๆเสี่ยงสุดๆไม่ได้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  เราชีวิตอยู่กับความเสี่ยงโอเคตอนนี้ level up เราเอาเงินได้อย่างเดียวนะ เพราะว่าเรา up level ไม่เต็ม โอเคโอเควิ่งไปเรื่อยโอ้โหวิ่งโยกเข้าในเป็นไงล่ะช็อตนี้งงกันไปเลย ขอขโมยเลือดหน่อยรู้สึกอัตราการขโมยเลือดของเราเริ่มไม่เด้งแล้วโอเค มา มา เข้าช่วงสุดท้ายแล้วยังไงก็ไหวยังไงก็ไหว เอาแล้วชนะว่ะ เป็นไงสองตัวก็ชนะได้ว่ะทุกคน สุดยอดไปเลยเย้ ยูฮู เอาล่ะทุกคนถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆให้ผมด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย